สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้ออกมาทงไฮ่ทงนาค่ะ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาเด้อค่ะ เฝ้ายาย เฮามาเบิ่งเห็ดกันค่ะ เห็ดที่เคยออก อยู่นาเฮานี่ล่ะค่ะอยู่นาอีสานหาแนวกินนี่ล่ะค่ะไปเบิ่งว่ามันจะมีบ่ค่ะ ปีนี้แล้งหลายค่ะพี่น้อง ฝนตกบ่ถูกยาม ยามตกก็ตกอีหลียามแล้งก็แล้งคักมาเบิ่งว่าเห็ดจะออกบ่ค่ะ มันเคยออกทุกปีค่ะ อันนี้เห็ด เห็ดก้นโคกค่ะ ปกติมันสิออกเห็ดถ่านเห็ดก้นโคกนี่ตลอด เห็ดปวก น้ำค่ะ เบิ่งเคลียร์เบิ่งไปค่ะ พุ่นดอกนั่น พี่น้องถ้าอยากเฒ่าแล้ว หวานนี่บ่ได้มาค่ะ เพิ่งมามื้อนี้มีให้อ้ายเฝ้ายายถ่าก็เลยได้มา พี่น้องสองดอกนี่ค่ะ อันนั้นดอกนั่น <laughs> ไม่ไปเกิดอยู่พุ่นพี่น้อง ไปเกิดอยู่แก่แก่ ใบไม้เนี่ยค่ะ แดงปานใดมันก็ออกพี่น้อง มันค่อยออกมันอยากออกแห้งคันนั้นฝนตกมันแห้งสิออกคักค่ะ อันนี้เห็ดก้นโคกค่ะ เห็ดก้นโคก โอ้หมดกระไร โอ้ยพี่น้อง ทางนี้ ปกติเห็ดปวก เห็ดปวกมันจะออกเป็นหมู่เลยค่ะเห็ดปวกตาบ นี่ล้นหมดละ มีสามดอกหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งอีกค่ะ ค่ะสามดอกก็ถือว่าใหญ่อยู่ค่ะสามดอกใหญ่ๆดินก็แก่นแก่น ค่ะ เห็ดปวกตาบค่ะ นี่เห็ดปวกตาบ ดอกก็คูบ่ละ แมงกิน ค่ะ แต่ดอกนี่ ใหญ่กว่าหมู่ค่ะ เพิ่งมาซองเบิ่งค่ะออกมานะ เพราะปีนี้นะกะเฮ็ดบ่ได้ค่ะขาเฝ้ายาย ยายก็บ่สบาย ได้ให้คนเซาค่ะปีน่ะ พี่น้อง คุณค่ะ เถาเบิดเปื่อยเบิดละ ค่ะ เปื่อยเบิดละ ไว้มันเป็นเสื้อค่ะ ใบไม้ปกอยู่มันจะมองไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดก้นโคกค่ะ คันมันฝนตกดีแห้งสิออกหลายพี่น้อง แต่ฝนตกบ่คักปานใดปีนี้ค่ะ แต่ห้อยเห็ดปวกก็สิขึ้นแล้วพี่น้องเพียปวกเต็มอยู่ค่ะ เห็ดปวกก็ออกประจำค่ะ ได้แต่ละเทียเป็นห้ามพุ่นละ ดอกนี้ยัง <laughs> เป็นตาเอาบ่นค่ะ เป็นตาเห็นไปย้ายแข็งอยู่เด้อค่ะแข็งอยู่พี่น้อง แต่มดกันหลายแต่มดบ่กัดคนหรอกค่ะ หุ่นอีกดอกหนึ่งอยู่ค่ะ กำลังบานค่ะ แต่ยังบ่เท่าดอกพี่น้อง หมดกะหลายบัดนี้ ได้ถึงเห็ดปวกเห็ดก้นโคกแล้วพี่น้องมื้อน่ะ แต่เดี๋ยวเบิ่งอีกค่ะ ออกอยู่ไสก็บ่ออกพี่น้องไปออกอยู่ในป่าหนามหุ่น บ่ได้เด้อบ่เอาเด้อค่ะซุมนั่นเอายากเดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องคูสาไหม ค่ะว่ามันสิมีบ่ มาหอดก่อไผ่ละค่ะพี่น้อง เบิ่งดูบัดนี้เห็ดปวกตาบค่ะ เห็ดปวกตาบ นั่นนะค่ะ เบิ่งดอกนั่นมันนะพี่น้อง ดอกใหญ่บ่ค่ะ ขาก็หลายๆ อืม โอ้มื้อนี้ออกมานางกับหมันอยู่ค่ะ เพราะได้เอาไป แก้วไปแกงอยู่ค่ะนี่พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง เฒ่าเบิดแล้วซุ่มน่ะ เฒ่าเบิดแล้ว บ่ได้ออกมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่พอดีแม่ตุ่มๆน่ะเฒ่าแล้วเอาบ่เอาซุ่มน่ะไว้มันเป็นเสื้อค่ะอันนี้ดอกนี้บ่เฒ่าปานใด ดอกนี้บ่เฒ่าปานใดพอได้กินอยู่ค่ะ อ๋อพี่น้อง พุ่นน่ะ อันนี้พอปิ้งได้อยู่ค่ะบ่เฒ่าอันนี้ไว้มันเป็นเสื้อค่ะไว้มันเป็นเสื้อ เสื้อเกิดปีนาอีกค่ะ พี่น้องเอ้ย สองสามดอก งามจัง ดอกนี้แห้งคัก ใครอยู่ว่ามีคนมาเห็นก่อน ถ้ามีคนมาเห็นก่อนไม่ได้กิน อันนี้ก็เฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เฒ่าเบิดแล้ว ไว้มันเป็นเสื้อ ไว้มันเป็นเสื้อค่ะ เสื้อปีหน้าเกิดอีก เดี๋ยวเก็บออกก่อนค่ะ เก็บก่อน เดี๋ยวเฮาสิอ้อมไปเบิ่งทางนั้นอีกค่ะ โอ้ย มันคืออยู่โลกแท้มันแห้งโพดนะ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะ ฝนบ่ตกหลายมื้อละ อ๋อ ถ้ามันตุ่มๆคือสิ งามเนาะพี่น้อง ดอกนี้มันใหญ่คักเลยนะ หุ่นพี่น้อง ดอกนี้ค่ะ ยังบ่เฒ่าค่ะ แต่บานแล้ว ดีนะที่เอาถุงมานำค่ะ คันรวมดอกเฒ่านี่สิเต็มถุงแล้วละพี่น้อง คันรวมดอกเฒ่าดอกเปื่อยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นอีกค่ะ ว่ามันจะมีบ่ ยังบ่ได้ไปทางนั้นดอกพี่น้อง ค่ะ นี่อยู่พี่ก็มี โอ้ย เสียดายแท้ เปื่อยเบิดละ แต่ดอกนี้ พอได้ปิ้งอยู่ค่ะ โอ้ย คันมามื้อวานนี่พอดีละแม่พี่น้อง คันมามื้อวานนี่พอดีค่ะ เสียดายแต่ซุ้มเปื่อยเนาะค่ะ ไว้มันเป็นเสื้อคุณ เปื่อยเต็มเบิดเลย อ้อมกอไผ่มาทางนี้ค่ะ ซุ้มได้ก็ได้พี่น้อง เอาถุงมาพอดี พี่พี่น้อง อืม มันคักมาแน่แท้ น้องสิให้พี่น้องเบิ่งคัก เนี่ย เนี่ยเจะเสียทีมันเฒ่าแล้ว โอ้ย ได้เป็นกระซ่าคันมันบ่เฒ่าน้องพุ่นน่ะ น่ะ ได้เป็นกระต้าได้เป็นหาบ น่ะค่ะ ปูน นี่ค่ะ ได้เป็นหาบพี่น้อง คันบ่เฒ่าคันมันมาแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่ได้เป็นหาบ อืมขาก็ใหญ่ๆขึ้นนะคะ ขา ขากับบักใหญ่เลย พุ่นน่ะ ขากับบักใหญ่ น่ะ โอ้เสียดายบ่เฒ่าเนาะ นี่จนว่าเปื่อยเบิด ขนาดแห้งๆมันยังอยากเกิดนะ แห้งๆมันยังอยากเกิดพี่น้อง ค่ะ นี่บ่เอาไว้มันเป็นเสืออีกค่ะ ขามัน โอ้มาโพดมาโพแท้เห็ดปวก เสียทีแต่เท่านี้ติ นี่คือสิพอกินได้ยี่ดอกขามันแข็งอยู่ค่ะ มันบ่ได้โอ้ไปเฮ็ดเสื้อ ไปเฮ็ดเสื้อค่ะ ถมไว้ ไปเฮ็ดเสื้อเกิดปีหน้า ดอกใดกินได้ก็ เอา ดอกใดกินบ่ได้ก็ไว้เฮ็ดเสื้อค่ะ ดอกนี้ขาใหญ่มุกๆค่ะบัดนี้ เห็ดปวกตาบค่ะ เห็ดปวกตาบ เอาใส่ถุงกันพี่น้อง อันนี้ซุ้มนี่ดอกว่าใหญ่ปานใดค่ะ ดอกน้อยเนี่ย ดอกน้อยเนี่ยมันแห้งค่ะ มันแห้งหุ่นอยู่ในก่อไผ่หุ่นก็มี กินไว้กินไว้ เดี๋ยวใครเอาค่ะ กินไว้ก่อน เอ้าคือว่ากิมละ คือบ่ขึ้น เสียงหายใจก็แห้งแห้งพี่น้องเพราะว่าเมื่อย <laughs> บ่ได้ตากแดดโดนสินะค่ะ เพราะว่าอยู่แตะน้ำยาย ดอกนี้น้อยอยู่ คันมันแห้งคันมันฝนตกดอกมันสิใหญ่ค่ะเบิ่งตาขามันนะพี่น้องตาขามันยังใหญ่เลย พุ่นน่ะ ดอกน้อยบ่แพ้แต่ว่าขาใหญ่ๆ เห็ดปวกตาบค่ะหรือว่าเห็ดปวกฟาน โอ้ยยังอีกตัวน่ะ นึกว่ามันเบิดละ น่ะพี่น้องหมานอยู่ตามหมานดอกเท่าเข้ามือน่ะหมานอยู่ตามหมานดอกเท่าเท่าหมานดอกเท่าเท่าหมานดอกเท่าเท่า แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่ค่ะ ซุ้มใดเปื้อบานเอาบ่ได้แล้วก็ ไว้เฮ็ดเสื้อต่อไปให้มันเกิดอีกค่ะ มีแต่เสื้อมันแหมพี่น้อง เพราะมันเฒ่าเบิดละ มันเฒ่าเบิดละอันนาเพิ่นนาเฮาค่ะ ที่ให้เพิ่นเซาค่ะปีนี้เฮ็ดบ่ได้ ขายายอยู่ค่ะปีนี้ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเอาผักขี้เหล็กไปย้ายแกงค่ะผักขี้เหล็กไปน้ำ ผักขี้เหล็กขาวค่ะ ไว้ถ้าไปแกง อยู่อีสานเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อค่ะ ออกมาทงนาก็ได้อยู่ได้กินแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดเฮา เห็ดเถาเฮา เห็ดเถาเฮา ทั้งลุมกับบ่ค่อยเฒ่าปานใดดิค่ะ ทั้งลุมกับบ่ค่อยเฒ่าปานใด